ต่อมานะครับ เรามาอยู่กันกับบท สามจุดสี่ ครับ การรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากของ Blockchain ตอนที่ หนึ่ง ครับ โดยหัวข้อแรกนะครับที่ผมจะพูดเลยก็คือ พูดในเรื่องของการขยายการรองรับผู้ใช้งานคืออะไรนะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงเนี้ยได้อธิบายไปคร่าวๆ ได้เห็นภาพบางส่วนแล้วในบทที่ผ่านมานะครับ ในบทที่ผ่านมาเนี่ยผมอธิบายถึงสามเหลี่ยมของ Blockchain หรือว่า Blockchain ของ Trilemma นะครับ ซึ่งมี สาม คุณสมบัติ คือ scalability decentralization และ security ครับ เราเลือกได้เพียงแค่ สอง คุณสมบัติหลักเท่านั้นนะครับ โดยถ้าหากว่าเราเลือก scalability หรือว่าความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อ decentralization และ security ที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ ผมได้อธิบายแนวทางการขยายคร่าวๆไปแล้วนะครับ แบบเช่นการขยาย block size หรือว่าการลด block time ก็จะทำให้สามารถเพิ่ม scalability ได้นะครับ แต่ในหัวข้อนี้นะครับ ผมจะอธิบายเจาะลึกเข้าไปครับว่าการขยายรองรับผู้ใช้งานคืออะไรแบบละเอียดมากขึ้น อย่างแรกนะครับ scalability ครับ คือความสามารถในการรองรับผู้ใช้งาน ซึ่ง scalability ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะวัดผลได้ด้วยค่าค่าหนึ่งครับ เราเรียกค่าตัวนี้ว่า ที พี เอส หรือว่า transaction per second นั่นเองครับ transaction per second คืออะไรครับ มันก็คือจำนวนของธุรกรรมที่สามารถเกิดขึ้นได้ใน หนึ่ง วินาทีนั่นเองครับ ซึ่งถ้าหากตัวเลขตรงนี้ยิ่งเยอะยิ่งสูง ก็จะหมายความว่าเราสามารถรองรับธุรกรรมเป็นจำนวนมากได้ครับผม และหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ Blockchain อย่าง Bitcoin และ Ethereum ก็คือประเด็นในเรื่องของ scalability ตรงนี้ เรื่อง ที พี เอส ตรงนี้โดยตรงอย่างที่ได้อธิบายทุกๆคนไปในบทที่แล้วเลยครับ ความพยายามในการขยาย scalability นะครับ เราจะขอเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่า scaling solution ครับ scaling คือการขยาย ส่วน solution เนี่ยคือแนวทางหรือว่าวิธีครับ ซึ่งจะต้องคำนึงหลากหลายปัจจัยทางโครงสร้างของ Blockchain นะครับ โดยคร่าวๆแล้วนะครับ ปัจจัยที่เราจะต้องคำนึงกันเนี่ยแบ่งออกเป็น สาม ส่วนละกันนะครับ ส่วนแรกเนี่ย execution layer scaling นะครับ คือการขยาย scalability ในแง่ของการประมวลผลธุรกรรมต่างๆ การตรวจสอบการยืนยันธุรกรรมต่างๆ สอง data availability scaling ครับ คือการขยาย scalability ในส่วนของการจัดเก็บข้อมูล storage นะครับ ตามชื่อเลย data availability คือความพร้อมของข้อมูลในการนำไปใช้งานต่อได้ พูดง่ายๆครับ มันคือข้อมูลที่จุบรรจุอยู่ในโหนดนั่นแหละนะครับ ว่ามันจะเยอะมากเยอะน้อยขนาดไหนนะครับ และส่วนที่ สาม คือ consensus scaling ครับ หรือว่าการขยาย scalability ในส่วนของ consensus นั่นเองครับ โดยปัจจุบันนะครับ เราจะมุ่งเน้นหรือว่าให้ความสำคัญหลักๆเนี่ยออกไปอยู่ที่ในส่วนของ execution layer scaling และ data availability scaling ครับ ซึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมขอ spoil เอาไว้ก่อนว่ามันมีแนวทางต่างๆ มากมายเลย หนึ่งในแนวทางที่ เป็นสิ่งที่ถูกพัฒนามาเยอะมากๆในปัจจุบันนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า Layer สอง Scaling Solution อย่างตัว Rollups นั่นเองครับ ซึ่งอย่างภาพนี้นะครับ คือตัวอย่างคร่าวๆของคำว่า ZK Rollup ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะถูกอธิบายในอนาคต แต่ว่าสิ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่นักพัฒนาต่างๆเนี่ยกำลังพยายามนำมา แล้วก็เรียกได้ว่าแก้ไขปัญหาเรื่อง scalability ของ Ethereum ได้อย่างหมดจดครับ อีกภาพหนึ่งนะครับ เราจะมองเห็นได้ว่าการดีไซน์โครงสร้างของ Blockchain ครับ ปัจจุบันก็ได้มีการดีไซน์โครงสร้างในรูปแบบที่พัฒนามากขึ้น เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เรียกได้ว่า มุ่งเน้นในคุณสมบัติที่จะทำให้มี scalability ที่ดีมากขึ้นครับ เช่นการพัฒนาตัวของ modular blockchain ขึ้นมานะครับ หรือว่าการ sharding ต่างๆ ที่เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันคร่าวๆ ในบทถัดไปครับ Scaling Solution นะครับ หรือว่าความพยายามในการขยาย scalability ของ blockchain นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆที่แตกต่างกันครับ ซึ่งแล้วแต่โปรเจกต์เลยนะครับ บางโปรเจกต์เนี่ยเรามองคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เราอาจจะเลือกวิธีที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งในปัจจุบันแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะไปจบที่อะไร แต่โดยมากแล้วการพัฒนาตอนนี้ของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ในเรื่องของ rollups ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอแบ่งแยกย่อยออกเป็น สอง วิธีหลักๆ คร่าวๆให้กับทุกๆคนเนี่ยพอเห็นภาพใหญ่ของมันนะครับ วิธีแรกเลยนะครับ เราเรียกมันว่า Layer one Scaling Solution หรือว่าการ On-chain Scaling นั่นเองครับ On-chain Scaling คืออะไรครับ ขยายความสามารถในการใช้งานเนี่ยบน Blockchain จริงๆ ก็คือเรามีการขยายบน Blockchain จริงๆ การทำงานทุกอย่างทำงานบน Blockchain นะครับ เช่นการขยาย block size ให้มากขึ้น เพื่อจะรองรับธุรกรรมบน Blockchain ให้ได้มากขึ้น หรือว่าการลด block time ลง เพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถปิดบล็อกได้บ่อยมากขึ้น บ่อยมากขึ้น แล้วก็เก็บข้อมูลจำนวนมากได้ครับ ซึ่งจริงๆ แล้ววิธีเนี่ยมีมากมายนะครับ ผมแบ่งออกเป็นตัวอย่างตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เลย hard fork ครับ hard fork คืออะไรนะครับ hard fork ก็คือการนำโค้ดเดิมของโปรเจกต์ที่เราสนใจเนี่ยนะครับ มา fork หรือว่าทำการเปลี่ยนแปลงเป็นโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ โดยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปของหลาย ๆ อย่าง เช่นการขยาย block size ให้ใหญ่ขึ้น หรือว่าการลด block time ตรงนี้ก็จะเรียกว่า hard fork ทั้งหมดนะครับ แบบที่ สอง new blockchain project เราสร้างแบบ blockchain แบบใหม่ขึ้นมาเลย โครงสร้างต่าง ๆ แบบใหม่มาเลย โดยเราคาดหวังว่ามันจะช่วยเรื่อง scalability ได้นะครับ สาม Bitcoin SegWit Witness นะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่เกิดขึ้นจริงในการขยายความสามารถในการรองรับผู้ใช้งานจำนวนมากเนี่ยของ Bitcoin นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวนี้ได้รับการอัปเกรดใน Bitcoin แล้วนะครับ อธิบายคร่าวๆมันคืออะไร มันคือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของการเก็บข้อมูลตัว Bitcoin ครับ ยกตัวอย่างในภาพนี้เลยนะครับ เราจะเห็นภาพการเปรียบเทียบระหว่างบล็อกแบบ non SegWit กับ SegWit ครับ ในการเก็บข้อมูลของบล็อก Bitcoin นะครับ มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเรียกว่า Digital Signature หรือว่าเป็นการยืนยันการส่งการโอนเงินตรงนี้นั่นแหละนะครับ Digital Signature เนี่ยเรารู้ดีว่าขนาดมันใหญ่ ดังนั้นการมี SegWit ขึ้นมานะครับ เรามีการแยกตัว Digital Signature ตรงนี้มาเก็บในอีกส่วนส่วนหนึ่งของ Blockchain Bitcoin ซึ่งส่วนตรงนี้เราจะมีการลดการคำนวณขนาดธุรกรรมนะครับ แล้วก็ลดค่าธรรมเนียมลง มันตรงนี้ก็จะช่วยให้ Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะขยายผู้ใช้งานที่เพิ่มเข้ามาได้พอสมควรครับ แต่อย่าลืมนะครับ requirement ในการ run node ก็จะแอบสูงมากขึ้นอีกนิดนึงครับผม อีกหนึ่งวิธีนะครับ ซึ่งเป็นวิธี Layer วัน Scaling Solution แบบ On-chain Scaling ที่ทางฝั่งของ Ethereum เนี่ยตั้งใจจะทำครับ และถือเป็น roadmap สำคัญเลยคือในส่วนของการ sharding ครับผม ส่วน Layer สอง Scaling Solution นะครับ แบบ Off-chain Scaling Off-chain Scaling คืออะไรครับ คือการที่การกระทำทุกๆ อย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บน Blockchain ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ อาจจะมีการใช้โปรโตคอลอื่นๆมา on top หรือว่าเป็นโปรโตคอลอื่นๆ นอก chain นั้นครับ ตัวอย่างก็เช่น State Channel Sidechain Plasma Rollup หรือว่า Viridium ที่จะถูกอธิบายในบทถัดๆไปอีกครับ